สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจ้า ประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 63 นะคะ มาค่ะ มาดูไพ่พลังงานหลักของชาวราศีกุมกันนะ กิฟจะเปิด ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อนเลยเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ The Hermit ค่ะ 9 ไม้เท้า 2 ดาบ เด็กถือดาบ และอัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงความเงียบ <laughs> เงียบงำมาก รู้สึกว่าในช่วงนี้ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าเรา3คนหรือไม่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ กิฟมีความรู้สึกจริงๆเลยแหละว่า สงครามอารมณ์ สงครามแห่งการฟาดฟันกันด้วยความคิดนะคะ ค่อนข้างเข้ามาเป็นอุปสรรค ความรักของคนมีคู่มากๆเลยนะ ชาวราศีกุม คุณอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ยังไม่สามารถแบบเคลียร์กันได้ หรือเป็นเรื่องที่คุณไม่เปิดใจที่จะพูดกันตรงๆมากกว่า หรือบางทีชาวราศีกุมของเราเนี่ย คุณอาจจะพูดทุกอย่างที่คุณคิด หมายถึงว่าพูดออกมาให้หมดเลยอย่างเงี้ย แต่คู่ของคุณหรือแฟนของคุณน่ะ เขาไม่พูดน่ะสิ เขากลายเป็นเหมือนเขาเงียบหรือเขานิ่งไป มันเลยกลายเป็นเหมือนเรานะคะ ที่จะต้องมานั่งคิดมากคิดวิตก จริงๆด้วยเหมือนเป็นฝ่ายเรานะคะ ขึ้น5ดาบ เหมือนเป็นฝ่ายเราที่ช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาวะทางด้านการควบคุมอารมณ์ มีอะไรก็รู้สึกเก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะปกติแล้วคนชาวราศีกุมเนี่ย ตามลักษณะนิสัยของเขานะ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง คิดก่อนพูด แล้วก็เป็นคนที่แบบกว่าจะพูดอะไรออกมาได้แต่ละคำอ่ะ คือเขาก็ต้องคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองมาอย่างดีอะ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเนี้ย เหมือนราศีกุมธาตุแตกอะ <laughs> ราศีกุมคืออยากจะพูดทุกอย่างที่คิด อยากจะแบบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันถึงจุดที่เราจะต้องหันหน้ามาคุยกันหรือเปล่าในบางคู่บางท่านนะคะ ที่มีปัญหาคาใจอะไรกันอยู่เนี่ย Hermit ก็คือหมายถึงการรวบรวมข้อมูลเช่นเดียวกันนะ Hermit คือการ เก็ บเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว หรือเรื่องเพิ่งที่เกิดมาไม่นานอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเหมือนเรามันยังไม่เคลียร์ มันเลยทำให้มีปัญหา กระทบไปถึง เรื่องอื่นๆด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องการเงิน กระทบในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการ มีปัญหาเรื่องเงินอะไรกันนะ หมายถึงว่าถ้าเราเหมือนเราช่วงนี้เราแยกแยะความรู้สึกเราไม่ออก แยกแยะความรู้สึกว่าตรงนี้เราต้องทำงาน ตรงนี้เราต้องแบ่งไว้เรื่องงาน แบ่งไว้เรื่องเงิน หรือแบ่งไว้เรื่องความรักอะเหมือนเราเอาทุกๆอย่างอะค่ะมาผสมปนเปกันหมดเลย เลยทำให้ช่วงนี้ชาวราศีกุมคนมีคู่ของเรา คุณเหนื่อย แล้วก็คุณเบื่อด้วยซ้ำ คุณคิดว่าถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยากอยู่เหมือนกันนะ อัศวินถือเหรียญก็มา เด็กถือเหรียญก็มา หมายถึงว่าความรักครั้งนี้ก็เป็นความรักที่มั่นคงค่ะ พอสมควรเลยแหละ แต่ว่าเกิด การระหองระแหงเกิดความหมางใจแล้วก็ความหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น 3ดาบขึ้นไม่ได้หมายถึงเรา 2-3 คนเสมอไปนะ อาจจะเป็นวุฒิภาวะทางอารมณ์ค่ะ ที่ช่วงนี้คุณอาจจะควบคุมอะไรไม่อยู่ คุณไปเห็นอะไรมา แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันหวาดระแวงนะคะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่สงครามน้ำลายอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวกิ๊บขอไพ่4ใบนะคะ เปิดให้ดูว่า แนวโน้มสถานการณ์ของคนมีคู่ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ The World อยากอยู่คนเดียว Justice คือการตัดสินใจเรื่อง 6 ถ้วยหมายถึงความผูกพัน อัศวินถือถ้วยหมายถึง สิ่งที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่หลั่งล้นออกมา แต่ว่า เป็นความรู้สึกที่ยังถูกแช่แข็งอะค่ะ เป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้มากมายถึงขนาดนั้น เป็นความรู้สึกที่แบบมันเหมือนเดิมอะ เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกกับเรามากขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกับเราน้อยลง The World ในที่นี้นะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็รักเขาแหละค่ะ คุณก็ยังมีความผูกพันให้กับเขา คุณอาจจะเป็นคนขี้ระแวงนะ ชาวราศีกุมช่วงนี้ คุณอาจจะไปเห็นว่าเขาอาจจะแบบคุยกับใครหรือเปล่า อาจจะไปเห็นแบบการกดไลค์ กด love กด story กดอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกเราคิดมาก เราเป็นกังวล แต่สิ่งที่เราคิดก็ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ หรือไม่เป็นจริงก็ได้ ยังไงก็ต้องระวังความคิดมากของตัวเองให้ดีนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไพ่2ดาบก็ขึ้นมา เราต้องระวังความคิดของเราเองอะ เราอาจจะมโนไปเยอะด้วยซ้ำ จริงๆแล้วความจริงอาจจะมีอยู่แค่นี้ <laughs> อาจจะมีอยู่แค่ศูนย์เนาะ อาจจะไม่มีอะไรเลยในกอไผ่ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าเมื่อคุณตัดสินใจเลือก เมื่อคุณชั่งใจ เมื่อคุณ ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะ พูดแบบเนี้ยคุณจะทำตัวแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ทำให้เขา เสียใจหรือว่าไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแย่นะเขาก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณคุณโชคดีนะคะชาวราศีกุมที่เหมือนจะมีแฟนที่เข้าใจคุณเป็นคู่ที่ใจเย็นต่อให้คุณระเบิดหรือโป๊ะแตกหรือแบบพูดจาอะไรไม่ดีใส่เขาเขาก็ยังเป็นคนที่นิ่งและรอดูสถานการณ์อยู่นะว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาควรจะต้องทำยังไงแหละเขารู้จุดอ่อนของคุณหรือเขาอาจจะรู้จักคุณดีพอก็ได้เขาเลยแบบไม่ได้แบบตีกับคุณด้วยเขาก็เลยแบบนิ่งไปก่อนไม่ได้นิ่งแบบนิ่งสนิทนะคะหมายถึงว่านิ่งดูสถานการณ์ก่อนว่าคุณน่ะจะเอายังไงแล้วคู่คุณน่ะจะต้องจัดการกับคุณยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะชาวราศีกุมก็เนี่ยคิดเยอะคิดมากเก็บข้อมูลเก่งด้วยแล้วระเบิดทีก็คือเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดทีเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ฝั่งของคู่ของคุณบ้างนะคะชาวราศีกุมลองดูซิว่าสถานการณ์ไพ่เนี่ย ลิงก์กันหรือเปล่าถ้าลิงก์กันก็มีแนวโน้มสูงเลยค่ะว่าสถานการณ์ที่กิฟเล่ามาตั้งแต่ต้นคลิปเนาะอาจจะใช่คนคนเดียวกัน อาจจะใช่เรื่องเดียวกันที่เจอปัญหากันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูไพ่พลังงานหลักของคู่ชาวราศีกุมกันนะคะว่าได้ไพ่อะไรวันนี้7ถ้วยค่ะ7ถ้วยหมายถึงความคิดค่ะความคิดที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศความคิดที่ จับต้องไม่ได้เหมือนคิดเยอะคิดมากคิดมายเลยแหละว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาก็คิดมากอยู่นะคู่ของชาวราศีกุมนะคะ Judgment ค่ะแล้วก็1เหรียญ เขาก็มั่นคงแหละเขาอยากจะรู้สึกว่าทำให้คุณเชื่อใจเขา เขาก็อยากทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำทุกๆอย่างให้ กระจ่างชัดมากขึ้นว่าเขาก็มีคุณคนเดียวนะ ถ้าคุณ อย่างที่กิ๊บบอกจริงๆนะคะถ้าคุณโมโห หรือสาดอารมณ์ใส่เขานะเขาก็จะทำทุกวิถีทางให้คุณใจเย็นแล้วก็ใจดีขึ้น ขึ้น3เหรียญด้วยนะคะ3เหรียญใบนี้ก็บ่งบอกถึง การพูดคุยกันหันหน้ามาคุยกันแต่ถ้าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนไกลกันก็อาจจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นกิฟรู้สึกว่าเขาจะสื่อสารกับคุณมากขึ้นนะคะในช่วงนี้ถ้าชาวราศีกุมเงียบไปนะ เหมือนใช้ความคิดจนเยอะ3ดาบก็ขึ้น The World ก็ขึ้น The World ขึ้นทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะกิฟมีความรู้สึกว่า ปัญหาจริงๆค่ะ ปัญหามันเกิดจากจิตใจของคุณทั้งสองคนเลย 1คือไม่พยายามเคลียร์กัน 2คือมีอะไรต่างคนต่างแบบ ไม่ยอมพูดออกมาตรงๆ ปัญหามันไม่ได้ถูกคลี่คลาย มันไม่ได้ถูกทำให้มันตรงจุดอะมันเลยเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังกันมานาน สี่ถ้วยขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาก็อยากจะเลือกคุณนะ แต่ในช่วงนี้คุณอะงอแงเขามากเลย คุณหาปัญหาหาเรื่องมาใส่เขามากๆเลย เขาก็ต้องมีเวลาบริหารจัดการชีวิตตัวเองเหมือนกัน The World ก็ขึ้นนะคะ เขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาพอสมควรอยู่แล้วอะเขาก็อยากจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็เป็นอิสระพอสมควร ถ้าคุณไปเขาเรียกว่าอะไรนะ จำกัดสเปซหรือกำจัดพื้นที่ของเขาเขาจะอึดอัดมากๆเลยนะ คู่ของคุณในช่วงนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากได้พื้นที่ส่วนตัว เขาอยากมีสเปซอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเป็นตัวเองได้อะค่ะ เขา อยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะ แต่ไม่อยากให้คุณต้องมาแบบอารมณ์เสียหรือว่ามาสาดความรู้สึกที่ไม่ดีใส่กัน เขาอยากให้ชีวิตรักของเราอะค่ะ มีแต่ความราบรื่น แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ คู่ของชาวราศีกุมในช่วงนี้เขาก็จะปลีกวิเวกเช่นเดียวกัน เขาอยากจะขอแบบเบรกความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน ไม่ได้หมายถึงเลิกกัน ไม่ได้หมายถึงเลิกลานะ แต่หมายถึงว่าโอเค ในเมื่อเราคุยกันแล้ว มันไม่เข้าใจ ในเมื่อยังเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันแย่ เขาขอนิ่งเงียบไปก่อนได้ไหม เขาอยาก มีความสุขในแบบชีวิตของเราเอง มีความสุขแบบที่แบบยังไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาประมาณนี้นะ เดี๋ยวกิฟขอไพ่4ใบนะจ๊ะ ดูความสัมพันธ์หน่อยจ้า คู่ของคุณค่ะ ชาวราศีกุม เขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะ ขอ4ใบจ้า 1ไม้เท้าเขาก็อยากทำอะไรเพื่อคุณนะ ในเมื่อคุณแบบคิดมาก เขาไม่อยากทำให้คุณคิดมาก แต่เขาก็อยากจะขอพื้นที่เหมือนกัน เหมือนเป็นการตกลงการเจรจาอะไรบางอย่างอะค่ะ เพื่อขอพื้นที่คืน The Devil เขารู้สึกว่าเราใช้อารมณ์กันมากเกินไป แล้วก็ระวังว่าเขาจะใส่อารมณ์ใส่คุณเช่นกันนะ เหมือนเขาก็รับแรงกดดันอะไรแบบนี้ค่ะ มาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยอะ เขาบอกว่านิ่งได้ก็อยากจะนิ่ง แล้วก็เขาไม่ได้หมด passion ในตัวคุณเลยนะ เขาไม่ได้หมดความรักความ ปรารถนาดีๆที่มีต่อคุณกันเลยอะ เขายังอยากมีคุณในชีวิตค่ะ เขายังอยากไปต่อกับคุณ แต่ถ้าการสื่อสารในช่วงนี้มันแย่ เขาก็อยากจะแตะเบรกนิดนึงว่า อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่า ไพ่ขึ้นไม้เท้าทั้งนั้นเลย ไม้เท้าก็บ่งบอกหมายถึงการสร้างอะไรบางอย่างนะ 3ไม้เท้าคืออยากหันหลังไปก่อน แล้วก็อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่แบบช่วงนี้คือแบบปกติอาจจะได้เจอกันทุกวัน อาจจะเว้นแค่วันเว้นวันหรืออาทิตย์ละ2ครั้ง อะไรประมาณนี้มากกว่า คือเหมือนก็เจอกันอยู่ค่ะ แต่ว่า ขอมีระยะห่างนิดนึง เพราะถ้าเจอกันแล้วก็เหมือนจะตีกันบ่อย จะทะเลาะกันบ่อย สงครามอารมณ์กันเกิดขึ้นไง เขาเลยแบบ แต่เขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนเลยนะคะ เขายังอยู่กับคุณอยู่ The Devil ขึ้นมา ระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาด้วยนะ ปัญหาที่ เราคิดมาก ต่างๆนานาเลยอะ มันโผล่ขึ้นมา มันเลยทำให้กิฟรู้สึกว่า ปัญหาทุกอย่างค่ะ มันคลี่คลายได้ ถ้าคุณหันหน้ามาคุยกันนะคะ เดี๋ยวกิฟขอแนวโน้มจ้า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังแบบจริงๆจังๆเลยนะ ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ชาวราศีกุมของเรา แต่ยังไงก็อยากให้ใจเย็นเนาะ เพราะว่าบางทีความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องเปราะบางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างอะ ถ้าเรา เอาหัวใจลงไปเล่น ถ้าเรารักเขาแล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะขยับซ้ายขยับขวาคำพูดอะไรนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบน้อยใจอะไรได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งแฟนคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถ้ามีความรักเกิดขึ้นแล้วอะ ระวังเรื่องราวของเรา 2-3 คนไว้ด้วยก็ดีนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือน2รอบแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากันก็ระวังเรื่องราวเก่าๆ คนคุยเก่าๆ ปัญหาเก่าๆก็ขึ้นมา เพราะว่าไพ่ขึ้น6ถ้วย แต่เขาก็ยังอยากไปกับคุณอยู่นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ราศีกุมค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณอาจจะได้คุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ The Emperor The Emperor หมายถึงคนที่ทำงานในสถานที่ราชการ ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆ หรือเป็นพวกแบบรัฐศาสตร์ พวก ที่แบบเขาใช้ความคิดใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่เนคไทใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเดินถือ อาจจะเป็นพวกทนายความหรือคนที่ มีความรู้ความสามารถพอสมควรนะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะ แล้วก็ไพ่บอกว่าในช่วงนี้นะคะ The Devil ก็คือปัญหาเหมือนเดิม ปัญหาเดิมๆจริงๆ ไพ่ก็ค่อนข้างยืนยันเกี่ยวกับเรื่องราว 2-3 คนนะ เมื่อกี้ก็คือ ก็ขึ้นเหมือนกัน แต่อันนี้คือก็ขยายมา ระวังช่วงนี้เหมือนจะได้มีการติดต่อสื่อสารกับคนเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ ถ้าติดต่อกันแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกแล้วก็ระวังใจของตัวเองแล้วกันอาจจะเผลอไผลไปได้นะอาจจะเผลอไผลไปให้คนอื่นได้นะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคู่นะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่เขารู้สึกว่าเขาก็ผูกพันกับคุณเพราะว่าคุณก็คือครอบครัวของเขานะคะต่อให้ใครเข้ามาแทรกแซงแทรกกลางนะคะเขาก็ยัง ไม่ได้ไปไหนจากคุณหรอก แต่กิฟก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้สงครามอารมณ์มันเริ่มขึ้นเกาะขึ้นมาอีกแล้ว เราต้องใจเย็นแล้วเราก็ต้องใช้สติในการ มีความรักเช่นกันนะ ความรักใครบอกไม่ใช้สติไม่จริงนะใช้หัวใจไม่ได้ <laughs> ใช้หัวใจอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะใช้หัวใจอย่างเดียวพังแน่นอนเราก็ต้องดูด้วยว่ามีสติในการรักมีสติในการควบคุมอารมณ์และมีสติในการใช้คำพูดนี่คือสำคัญมากๆนะคะที่จะทำให้ความรักเนี่ยเติบโตเข้าไปได้ แล้วกิฟก็มองเห็นอีกนะคะว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ มีอะไรที่ทำให้เขาอะ หันมาหาคุณได้ตลอดคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาอะค่ะใช่ต่อให้มีปัญหาอะไรใครเข้ามาเขาก็จะเลือกคุณและคุณก็จะยืนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์เขาแน่นอนนะ โอเคขอไพ่ Oracle แนะนำความรักคน มีคู่หน่อยจ้าชาวราศีกุมยังไงกันบ้างจ้า ขอไพ่ Oracle แนะนำ3ใบนะจ้าช่วงนี้ เห็นไหมคุณกับเขาก็ยังอยากไปด้วยกันอยู่ <laughs> ยังอยากจับมือไปด้วยกันอยู่นะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ให้ระวังกิเลสตัณหาอย่างที่บอกไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความลุ่มหลงมัวเมาเนาะ คุยได้อย่างพอประมาณคนทุกคนไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันได้ผู้ชายกับผู้หญิงก็เป็นเพื่อนกันได้บางทีที่เขาคุยกันมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องไปแบบคบชู้สู่ชายหรือว่าไป มีความสัมพันธ์อย่างอื่นเงี้ยค่ะคือเราสามารถมีเพื่อนได้ทุกเพศทุกวัยเนาะแต่มันก็ต้องอยู่กับความพอดีด้วยถ้ามันเกินความพอดีไปแล้วเนี่ยกิ๊บกลัวว่า มันจะมากกว่านั้นมันจะกลายเป็นความผูกพันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ยังไงเราก็ต้องระวังคนของเราด้วยอย่าว่าแต่คนของเรานะใจเราเองด้วยค่ะเราก็ต้องระวังใจตัวเองเหมือนกันว่า เราไม่ได้แอบสิเราคุยกับคนคนนี้เราก็ต้องรู้นะว่าเรามีแฟนแล้วเราก็ต้องรู้ตัวเองนะว่าเรามีความสัมพันธ์กับเขาได้แค่ไหนเนาะอย่าไปให้ความหวังอย่าไปทำอะไรอย่าประชดอะไรกันนะในความสัมพันธ์นี้มันจะดีมากๆเลยนะชาวราศีกุมคุณแค่ไม่เข้าใจกันเรื่องการสื่อสารเท่านั้นเองอย่าให้การสื่อสารเล็กๆน้อยๆนะคะมาทำให้คู่รักของคุณมีปัญหานะ โอเคจ้าจบไปแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่เรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะชาวราศีกุมคนโสดเป็นยังไงกันบ้างจ้า ในช่วงปักหลังนี้นะเดือนพฤศจิกายน 4ดาบจ้า อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ปักแล้วก็นอนแน่นิ่ง รู้สึกว่าชาวราศีกุมช่วงนี้คนโสดคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากพอสมควรเลยนะคะ ไหนลองดูสิคะว่าคิดมากเรื่องอะไร ว้าว คิงถือดาบ 5ไม้เท้านะคะ คุณรู้สึกสับสนกับตัวเองค่ะ บางทีคุณก็พูดคนเดียวด้วย <laughs> บางทีคุณก็พ่นอะไรออกมาไม่รู้แบบงงๆ อย่าปล่อยให้ความเหงากินใจนะ อยู่ดีๆก็พูดออกมาคนเดียวอะไรประมาณนี้ อันนี้จริงๆเห็นไหมดูดี เฮ้ย เป็นปรากฏการณ์มากๆเลยอะ เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบ <laughs> แล้วก็คิงถือดาบตัวเอง ชาวราศีกุมคนโสดช่วงนี้คุณเถียงกับตัวเองหรือเปล่าคะ หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดอยู่ในธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนธาตุเดียวกับคุณนั่นแหละ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเหวี่ยงคนรอบข้างไหม มันเลยทำให้คุณไม่มีเสน่ห์อ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณจะไฟกับคนรอบข้างหรือคนที่เข้ามาจีบคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมคุณเครียดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เก็บไว้คนเดียวแล้วไปลงกับคนอื่นนะ อย่าไปลงกับคนที่มาจีบคุณนะ ไหนขอไพ่ขยายหน่อย ทำไมดาบเยอะจังเลยจ้าที่รัก เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอีกนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ ไม่ชอบหรอ ไม่ชอบคนที่ แต่กิฟคิดว่าเขาก็ไม่ได้มาด้วยใจจริงหรอก คนธาตุหมายถึงคนที่ถือดาบอะนะ ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในวงสังคมที่มีคนที่รู้จักคุณมากหน้าหลายตาเหมือนกัน คุณก็อาจจะรู้ลึกตื้นหนาบางนะ ว่าคนคนนี้ควรจะให้สเปซหรือให้พื้นที่ ให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหนแค่นั้นเอง เนี่ยเป็นช่วงที่คุณอยาก move on ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าคุณไปเจออะไรมานะคะ คนโสดชาวราศีกุม คุณไม่เปิดใจอะไรเลยค่ะ คุณอยากมีความรักที่มั่นคงขึ้นสี่ไม้เท้ามาเนาะ คุณอยากมีความรักที่มั่นคง คุณอยากมีความรักหรือคุณอยากมีใครสักคน แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้สิ มีแต่ใครเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณทั้งนั้นเลยอ่ะ คุณเลยมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เชิงสร้างปัญหาแบบนั้นนะตัวเอง เชิงรู้สึกว่าสร้างทำให้รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันอะเคมีมันไม่ตรงกันล่ะ แล้วคุยกันไปคุยกันมาคือมันกลายเป็นเหมือนแบบ มันไม่ถูกใจอะก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลือกเยอะไปเลยอะ อาจจะใช้คำว่าเลือกเยอะไม่ได้นะ อาจจะใช้คำว่าคนที่เข้ามาไม่สเปค แล้วก็ไม่ถูกใจ แล้วก็เข้ามาพูดอะไรก็ไม่รู้ทำให้เรารู้สึกแบบ โอ้ฉันก็ไม่ไหวเด้อ ฉันอยู่คนเดียวดีกว่าประมาณนี้6ดาบขึ้นมาเลยอยาก move on จริงๆจังๆ เดี๋ยวเรามา ไม่ใช่ว่า move on จากคนเก่าอะไรนะ move on กับสังคมพวกเนี้ย <laughs> 3-4 คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ มีแต่คนที่แบบว่า ตึงๆ อายุเยอะ แล้วก็ยังมาทำตึงๆใส่เราอีก เหมือนโมโหอะไรมาแล้วไม่มีที่ลงมาลงที่เราอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอไพ่ออราเคิลแนะนำคนโสดหน่อยเนาะว่าคนโสดในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างจ้ะ3ใบจ้า เป็นครั้งแรกที่เปิดได้คู่กันเนาะ คุณก็หลายอารมณ์พอสมควรนะคะชาวราศีกุมในช่วงนี้คนโสดคุณหลายอารมณ์มากเลยคุณรู้สึกว่าคุณ อยากเป็นตัวของตัวเองค่ะคุณไม่ได้อยากปั้นหน้าคุณไม่ได้อยากเสแสร้งเลยอะคุณก็เลยแสดงความเป็นตัวเองออกไป เลยทำให้ช่วงนี้ค่ะมันกลายเป็นเหมือนแบบเราไม่ถูกใจเขาเขาไม่ถูกใจเราเนาะสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ก็คือคุณกลับมาดูแลตัวเองคุณกลับมา ฟื้นฟูกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต กิ๊บมองอย่างนี้มากกว่านะคุณอาจจะเจอใครบางคนที่ถูกใจคุณแต่พอคุยกันไปสักพักนึงมันทำให้เราเหมือนเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาจนเยอะเกินไปอะค่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ที่จะเข้ามามันเลยฝืนตัวเองนิดนึงเลยทำให้มันตีกับตัวเองด้วยว่าเราเอ๊ะเราก็ไม่ได้โหยหาที่จะมีนะถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วเรามีความสุขเราก็อยู่ไปเถอะเอาละค่ะจบแล้วเนาะสำหรับคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะคอมเมนต์มาก็จะไปตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็พลังบวกให้กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ช่องมนุษย์ยิปซีต้องขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ